เอาละได้เวลาแล้วนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ นะ วันนี้ก็เป็นวันอีกหนึ่งวันที่ผมอยากจะกลับมาเล่นเซอร์มากๆเลยนะฮะ ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับที่เราจะกลับมาเล่นนะครับ ซึ่งในหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ไปเล่น killer กันซะหลายวันเลยทีเดียวนะครับ คิดถึงเซอร์มากๆเลยนะฮะอ่ะวันนี้กลับมานะครับก็ จัด perk ตามนี้แล้วกันนะครับ ก็แน่นอนฮะแทงหลังนะครับตายยากนี่เป็นของคู่กันเลยนะครับ ต้องมีนะผมนี่ขาดไม่ได้นะครับ ส่วนอีก2 perk เนี่ยผมเอากัดปากไปนะทุกคน อันนี้เป็น perk ที่ผมชอบมากเลยนะครับ มันใช้ได้ทุกสถานการณ์จริงๆนะ แล้วก็อันนี้ครับ ปั่นไฟเร็วนะ แต่ต้องปั่นกับเพื่อนนะครับ อันนี้ ก็คือ patch ใหม่เนี่ยมัน nerf ให้ปั่นช้าลงใช่ไหมเราก็เอานี่ไปช่วยเนาะโอเค ก็ไม่มีอะไรครับ กดพร้อมเลยดีกว่าไป บูดหลวงของแคมเบล ไปครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้นึกว่าเมาส์ใช้งานไม่ได้ครับ เพื่อนมึงปั่นดิ เออ ถ้าสมมติมาก็วิ่งเข้าแมปนี้ครับ คือช่วงที่เราปั่นไฟเนี่ยทุกคน ผมอยากให้เราวางแผนไว้ในใจด้วยนะฮะว่า ถ้า killer มาเนี่ย เราจะวิ่งไปทางไหนนะครับ เอาเจอเพื่อนครับคอเด็ด ไมเคิลเมโย ทำไมหน้าตาเหมือนคอเด็ดจังว่าไมเคิล เฮ้ย The Death Slinger เพื่อนตามโอ้โหหนึ่งศพครับ ไปแล้วตอนนี้มีเครื่องหัวเฮ้ยเครื่องอยู่นู่น เอาไม่อุ้มด้วย น่าเจออีกคนนึงเห็นอีกคนนึงครับนั่นนอนแช่ไปครับ เพื่อนมึง ปั่นเถอะไปไม่ทันหรอก เฮ้ยผมเป็นเหยื่อด้วยนะครับเนี่ยเผลอๆมี Save the Best นะฮะ เพราะว่าคนที่เล่นปืนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเอา Save the Best for last มานะครับ Save the Best for last คืออะไร Save the Best <laughs> ทุย Save the Best for last นะก็คือเก็บของดีไว้ที่หลังนั่นเองนะฮะ มันก็จะช่วยทำให้ killer เนี่ยเวลาตีเสร็จปุ๊บ delay มันจะหดลงเร็วมากๆนะครับ หรือตีพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ เอ้ยตีพลาดไม่เกี่ยวนะ น่าจะเป็นตีเซอร์นี่แหละครับ เนี่ยเห็นไหมมันมีคนปั่น เนี่ยมันมีคนปั่นเห็นป่ะโอ้โด อันนี้เขาเรียกเห็นแก่ตัวนะทุกคน <laughs> ใช่ครับเราจะไปช่วยเพื่อนครับ เพื่อนมาเดี๋ยวเราฮิวให้ สวย โอ้โหกดไม่ติด เพื่อนเดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้เลยนะ มา เครื่องนี้เลยเครื่องนี้เลย เฮ้ยไม่ต้องถอนโอ้โหมึงใจร้ายมากเลย มีการถอนเสาด้วย อีกหนึ่งศพ โอ้โห ถึงนี้เป็นสาย support เพื่อนจริงอ๋อเขามาด้วยกัน เขามาด้วยกันครับ เห็นมึงลากตีนมาหากูแล้วดิ ช่วยเองก็ได้วะ มึงเป็นคนลากตีนเข้ามาเองเหรอเพื่อน กี้ตั้งปั่นอยู่กับเราดีๆก็ดีอยู่แล้วนะครับ มาหิวไหมเพื่อนหิวไหม หิวไหมเพื่อน เอาไม่หิวก็ไม่เป็นไร เฮ้ย Nope. เอ้ยมันสว่างแล้วอ่ะ What the fuck? โอ้โหมันสว่างแล้วนะทุกคน ไม่เป็นอย่างงี้วะ เนี่ยเป็นหลายครั้งแล้วนะครับมัน ไม่รู้มันบั๊กหรือมันอะไรสักอย่างครับ คือช็อตเมื่อกี้มันต้องได้ครับ ยังไงก็ต้องได้ฮะ ต้องไปช่วยครับ ผมต้องไปช่วยครับ ช็อตเมื่อกี้นะฮะยังไงมันโอ้โห ต้องบั๊กอะไรทุกอย่างแน่ๆเชื่อผม มาเพื่อนมาฮิว เองเฟสสุดท้ายแล้ว วิ่งหนีกูอีก อ๋อวิ่งไปหาเพื่อนเขาครับ นี่สองเครื่องที่ปั่นนี่คือผมปั่นนะเนี่ย แล้ว เนี่ยดอนอีกแล้วครับ เหนื่อยครับเจอ แบบนี้ในสังคมแบบนี้ครับ <laughs> ปั่นเนี่ยเพื่อน มึงปั่นนี่ปั่นมาปั่นโอ้โห ไปแอบอยู่ในตู้ทำไมครับไม่เข้าใจครับ โอ้โห กูสินะ โอ้ นี่ผมทั้งซับทั้งช่วย ครับทุกอย่างจริงๆครับ เรียกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆครับ มาฮิวมาฮิว ไม่ฮิวด้วย นั่นไงครับเห็นไหม มันมี Save the Best จริงๆด้วยครับมันไม่สนใจผมครับ ไหน ไปไหนละ แอบตู้อีกโอ้ จบ อ๋อมันมี perk ครับ ตายไปหนึ่งศพครับ โอ้ยเฮ้ยยิงมาได้ไงอ่ะ โอ้โห แค่ยังจะยิงโดนอีกอ่ะ เนี่ยมีหันหลังด้วย คนควรอยู่นี่แหละ วนไปเถอะกูไปละ วนไปเถอะกูไปละ รอดยากครับทุกคนเกมนี้ เห็นเพื่อนปั่นอยู่ไกลๆครับ เฮ้ยมันโอ้โหมันยิงมาได้ไงวะ เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งศพ ไปเลย มึงไปไกลๆกูเลย อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ คอเด็ดเฟสสุดท้าย อันนั้นนะมีหันหลังด้วย เอ้ยยิงอะไรยิงอะไรใจเย็นเพื่อน เอ้ยโอ้โหติด จบแล้วกู
Nope.
โอ้โห เฮ้ย โดนคอเด็ดกูไปละ กูไปละกูไม่อยู่แล้ว จังหวะนี้ ใครอยู่ก็อยู่แต่กูไม่อยู่แล้ว ไม่ปั่นแล้วด้วย เอ้า
What the
พิกกี้
fuck?
ลงหลุม โอ้ย เอาไงวะเนี่ย เอาวะเปิดก็เปิดครับ ตายก็ตายครับ ก็ลุ้นด้วยแล้วกันครับ ถ้ายิงโป้งมาแล้วก็จบครับ โอเค ยิงโป้งมาแล้วก็จบ จบไป โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยอยู่ๆเปิดท่อลงหลุมเฉย เดี๋ยว แต่เราไม่เห็นนะว่าเขาเอากุญแจมาหรือเปล่าเนาะ โอเค ก็ อย่างน้อยก็ทำได้ทุกหน้าที่เลยนะไม่ว่าจะเป็นจุกเป็นซับเป็นช่วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันดีกว่าครับทุกคนครับ โป้ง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 โอ้ย ไม่ได้2ขีดถ้าสมมติรอดได้2ขีดนะครับเนี่ย นี่ครับขึ้นเป็นที่1เลยนี่ครับ Save the Best จริงๆด้วย นะ Save the Best ทืบเครื่อง